พี่แอลโดนแกล้งร้องไห้เลย
ใช่หนูอืมหนูร้องไห้เลย
แบบหรอเออ
เห็นไหมแบบตาหนูแดงมาก
เราได้นอนด้วยกันด้วยที่ญี่ปุ่นนอนกับพี่แอลเฮ้ยหนูมีหนูมีคำถามจะมาถามพี่ทำไมแฟนคลับถึงบอกว่าพี่แอลเป็นแบบภัยพิบัติ
ซันเซคาวาอิ My heart สิ่งที่แสนสำคัญ ไม่เคยปันให้ใคร พูดงำงำออกไป Yes yes ใจฉันชอบเธอจัง
เย
เย้้
มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับ ให้ทาย ไม่รู้แน่เลย
ใช่ไม่รู้แน่เลย
เดายากมาก
เดายากมาก
ให้ทายว่าหนูอยู่กับใคร มีแต่แฟนหนูลงว่าอะไรนะ แบบขึ้นเครื่องแฟนคลับนึกว่าไปญี่ปุ่นแล้ว
จริงเหรอ
<laughs> มีคนแบบดีเอ็มมา safe ไฟนะ แวะมาเขาอะไรครับ
อุ้ยโทษค่ะ
แวะมาไลฟ์ก่อนเล็กน้อย กลัวว่าถ้าเกิดไปที่นู่นแล้ว จะไม่ได้ไลฟ์แล้ว เน็ตก็ ไม่รู้จะเป็นยังไงก็เลยมาไลฟ์แต่ถ้ามี
ฉันไม่ซื้อเน็ตหรอเน็ตไปที่นั่น
ก็เดี๋ยวหนูรอแชร์จากพี่แอลไง
ฮ่า <laughs> สิบกิกเอง
แล้วก็วันนี้มาถึงเล่าให้ฟังก่อน มาถึงที่นี่ตอนประมาณบ่ายสามกว่าๆ แล้วก็ขึ้นไปหลับ แล้วก็ลงมาซ้อมเมื่อกี้ สนุกมาก เพลงแต่ละเพลงนี่คือแบบ burn แคลอรี่ได้เยอะมาก <laughs> พี่เป๊าเข่าเลยอะ โดยเฉพาะเพลงซันเซแบบ พอหนูเต้นแบบปุ๊บปุ๊บโอ้ <laughs> หมายถึงว่ารถชงไงที่หนูจะไปไง หนูมาซ้อมที่นี่ไง ไม่เนี่ยเนาะ
อุ้ยมี มีโรโชอีกอันไหนอะ
ใช่ มีโรโชว์ของหนูเดือนหน้า เพราะว่าเดือนนี้แบบ
จริงเหรอ
นี่ไงเราไปญี่ปุ่นไง
อุ้ยอยากดูเลย ชอบซันซีมากเลย
จริงเหรอ
ใช่ อยากเห็นที่จะไปโรโชเลยอะ
อืม เออ รอดูเลยพี่ แกเอ้ย ไม่ทันแหละ พี่หนูเป็นคนแบบโกหกแฟนคลับไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ถ้าหนูโป๊ะปุ๊บเนื้อ
หรือว่าเราควรจะปิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ค่อยไปไลฟ์หลัง
เอองั้นเราไว้ค่อยไลฟ์ทีหลัง เอ้ยหมายถึงว่าเล่าทีหลัง แต่ว่าหมายถึงวันนี้เราซ้อมกันสนุก่มากเลยทุกคน
ใช
โป๊ะไม่ไหว เออจริงแก ฉันแบบโป๊ะตลอดเวลา
ไม่โป๊ไม่โป๊
ไม่โป๊ะใช่ไหม
ใช่
อืม
ฉันเต้นซาเซไม่เป็นหรอกอืม
เออใช่ เดี๋ยวไว้ค่อยสอนนะ ถ้าอยากเต้นนะหนูสอนให้
ได้ได้ได้
ดีนะพี่เชอร์ขึ้นไปแล้ว <laughs> ไม่งั้นนะพี่เชอร์หันมา เฮ้ยหนีแน่นอน นึกเสียงพี่เชอร์ออกเลย
นี่มีคนแอบขำมีคนแอบขำ
นินทานินทา นินทา ทานข้าวยังคะยังเลยค่ะ กำลังรอสั่งกับพี่แอลมา วันนี้มีสาวเลี้ยงน้ำด้วย พี่แอลบอกว่าเนี่ย มาทันทีก็เลี้ยงน้ำใช่ไหม ตอนแรกหนูกะจะกดรูดอย่างเงี้ยเลยรูด เลี้ยงใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วพี่แอลอายุเยอะกว่าหนูหนึ่งปี
ตอนแรกไลฟ์เมื่อวานเราเรียกเธอว่าพี่นะ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่เพราะว่าไม่รู้แล้วแฟนคลับก็บอกว่าเธอเกิดศูนย์สี่
อ๋อ
ใช่
สั่งชาบูสินะไม่ ตอนแรกจะสั่งชาบูแล้ว แต่ว่าร้านมันปิดก็เลยเปลี่ยนร้าน
เราแบบเป็นสายมู
อืม โอ้ยพูดถึงสายมูแล้วก็นี่ไงพี่ป๊อปนั่งอยู่บอกว่าแถวนั้นมีศาลเจ้าใช่ไหมที่ญี่ปุ่น เราต้องไปต้องไปให้ได้ต้องไปไหว้เพื่อขอพรให้เรารวย <laughs> ไม่ใช่ อุ้ยแต่ว่ามันขออะไรได้บ้างพี่ป๊อปแบบที่ศาลเจ้านั้นมันแบบเด่นเรื่องอะไรอะไรอย่างงี้ รอดู vlog ทุกคนหนูถ่ายมาใช่ไหมคือแบบแทบจะไม่ได้พูดเลยเพราะว่าหนูเขินมากแบบอยู่คนเดียวแล้วก็ถ่ายมันก็แบบเออเขินนิดนึงแล้วมาคลิปไปซ้อมก็เลยลืมถ่ายเดี๋ยวเพิ่งนึกได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปถ่ายจริงๆจังที่ญี่ปุ่นละกัน
ถ่ายอะไรอ่ะ
vlog เอามาตัดลง
อุ้ย เริ่มเลยไหมเดี๋ยวเราแกล้งไปซ้อมใหม่ให้
เออ
อ่า
เอาไว้เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเอ้ยเราไม่มีซ้อม
เราจะได้มี footage ไง
อ๋อเออ
ใช่ไหม
ใช่เราได้นอนด้วยกันด้วยที่ญี่ปุ่นนอนกับพี่แอล
เธอเฉลยเลยเหรอ
อ้าวตายแล้วเอ้ยไม่บอกแต่จะใบให้ว่านอนกับรุ่นสี่
โอเค
ไม่รู้หรอกไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยใช่ไม่รู้เลยรุ่นสี่มีไปตั้งสิบเอ็ดคน
ใช่แต่ว่ามันหกคนเออเลิศ
แบบพกไปในหัวใจ
อ๋อโอเคเลิศช่วยปกป้องแอลจากเจมินด้วยนะเมื่อกี้พี่แอลโดนแกล้งร้องไห้เลย
ใช่ ใช่หนูอืมหนูร้องไห้เลย
แบบร้องอือ
เห็นไหมแบบตาหนูแดงมาก
เอ้ยหนูมีหนูมีคำถามจะมาถามพี่ทำไมแฟนคลับถึงบอกว่าพี่แอลเป็นแบบภัยพิบัติ
เป็น feel แบบฉายา
อ่าหมายถึงว่า
อย่างเธอก็น่าจะเป็นไก่หวานหรือเปล่า
อ่าแล้ว
ของฉันก็เป็นภัยพิบัติ
ที่มาคือ
ที่มาคือ feel แบบวุ่นวายมั้ง
อ่าเข้าใจละ
น่าจะเป็นเสียงดังหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นมันมาจากคลิปที่ฉัน cast เกม
อ่า
อืม เขาเลยตั้งให้
เอ้ยแต่ตัวจริงเรียบร้อยไง
ใช่ไหม่ไก่หวานพูดถูก
ใช
<laughs> จะพูดว่าไก่หวาน
อืม สัมภาษณ์สัมภาษณ์เวลาหนูคุยกับใครหนูแบบเหมือนสัมภาษณ์ตลอดเลยแบบอย่างล่าสุดแบบไปกินข้าวใช่ไหมกับรุ่นสองแล้วก็ไปกับพี่เออาแล้วก็แบบคุยกับน้องใช่ไหมแต่ชวนน้องคุยว่าแบบทำไมถึงเลือกมาเป็น ซี จี เอ็ม อะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าทำไม
สัมภาษณ์จริง
เออแบบว่าตอนนี้เรียนเป็นยังไงบ้างอยากเข้ามหาลัยอยู่คณะไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เธอมันใช่เหรอ
ใช่แล้วหนูก็โดน
มันเป็น
แซวว่าแบบเออตอนแรกเป็นแบบว่าอะไรนะเป็นกรรมการแล้วสักพักไปเรื่อยๆเป็นครูแบบแนะแนว
จริง
ถามแบบจริงถามจังมากถามจินหน้าอุ้ยแต่หนูอะอยากไป maid cafe ที่ญี่ปุ่นมากเลยอะพี่
พี่ก็อยากไปเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เคยไปแต่ของที่ไทยของที่ เอ็ม บี เค อะแต่แบบอยากไปลองของ original อะ
แถวที่เราอยู่มันก็มีนะ
จริงเหรอ
ใช่
อยากไปอะไปไหม
เริ่มเลยเริ่มเลย
อย่าพาน้อง maid ที่นู่นแปลกนะเฮ้ยเราไม่แปลกเราจะขึ้นไปเต้น
เราจะฟังออกใช่ไหม
เราจะไปขึ้นไปเต้นแทน
พี่เราเอ็นใครวะ
เราจะ
แบบนะเราจะฟังออกใช่ไหมว่าเขาพูดอะไร
เราใช้ใจพี่เดี๋ยวมันก็ฟังออกเองคือตอนตอนอย่างหนูอะแบบตอนเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกใช่ไหมครูญี่ปุ่นเขามาที่นี่จริงๆแบบมามาสอนจริงๆแบบเจอครูญี่ปุ่นใช่ตอนนั้นโควิดยังไม่มาของหนูอะแล้วแบบตอนต่อท่าใช่ไหมเขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นหมดเลยคือมันเหมือนจะไม่เข้าใจนะแต่มันเข้าใจเองอะ
ใช่เหรอ อยู่กับพี่ลีนาหรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกันอาจจะคิดไปเองด้วยว่าเขาพูดแบบนั้นอาจจะเขาไม่ได้อาจจะพูดแบบนั้นจริงๆเวลาแบบมีคนพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วหนูชอบแปลแปลไทยให้พี่ลีนาฟังถูกบ้างไม่ถูกบ้างพี่ลีนาบอกว่าแค่วันนี้ก็จินตนาการเก่งเหมือนกัน พี่มินมินได้บอกไว้ป่าเชอเป็นสายเลี้ยงเฮ้ยจริงปะเนี่ยงั้นเราไม่ต้องแลกเงินละไม่ใช่
อุ้ย
<laughs> มีแต่คนบอกพี่มินมินก็บอกว่าพี่เชอเลี้ยงแน่นอนไม่ต้องห่วงอะไรอย่างงี้แต่เราก็ต้องแลกไปสักนิดสักหน่อยเนาะเดี๋ยวจะไปดูละอองฟองค่ะเป็นวงที่แบบอยากดูที่สุดเลยเขาเตรียมเพลงใหม่ไปด้วยเด้อทุกคนครูเอมาขิงตั้งแต่แบบโหก่อนประกาศว่าจะมี
จริงเหรอ
ThaiFest เราอีกเพราะว่าตอนแรกอะพี่แอลรู้มาก่อนไหมว่าจะมีแบบจะได้ไปก่อนที่พี่เชอประกาศในจังเก้นไม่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 งานเนี่ย
หมายถึงคุณครูเหรอ งานนี้
คือของหนูอะคือหนูงาน ThaiFest อะคือหนูอะดูมาตลอดเนี่ยแบบตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ถามพี่นะว่าแบบเออเขาจะจ้าง ซี จี เอ็ม ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่นะก็บอกไม่รู้พี่นะก็เพิ่งรู้ตอนที่พี่เชอประกาศบนเวทีจังเก้นเหมือนกัน
หนูไม่รู้ <laughs> พี่ไม่รู้เลย <laughs> พี่ไม่รู้เลยว่ามี
อ๋อ
ใช่ก็เห็นตอนที่แบบพี่เชอร์บอกนั่นแหละถึงได้รู้
อืม
แล้วพอรู้ปุ๊บดิฉันก็สมัครเป็นคนแรกเลย
ใช่เร็วมากคือตอนแรกหนูก็ชั่งใจแบบหนูเห็นแล้วหนูกำลังจะลงชื่อแต่หนูก็แบบเฮ้ยคนแรกเลยเหรอ passion แรงกล้าเกินไปก็เลยรอต่อ
เพราะว่าดิฉันแบบอืม
get get
แบบอยากไป
อยากไปใช่ไหม
ไม่เคยขึ้น theater เลย
หนูก็ไม่เคยเหมือนกันพี่
อ๋อเออแต่ก็จะได้ขึ้นแล้วหรือเปล่า
<laughs> น่าจะ ไม่รู้เหมือนกัน
ทุกคนต้องรอติดตาม
ใช่แล้วแต่คิดว่าน่าจะพอๆกันมั้งแบบว่า บี เอ็น เค กับ ซี จี เอ็ม
มีแน่แต่ว่าตอนไหน
อืมใช่นั่นไงพูดถึง theater ปุ๊บทุกคนก็
ตอนไหนก็ความลับนะคะทุกคน ความลับ member ก็ไม่รู้
อืม หนูไปลองกัปตันถูกหนูยังไม่รู้เลยทุกคน
เอาเป็นรองกัปตันเหรอ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เป็นรองกัปตันทีมซีครับอย่าหลุดบ่อยนะไม่รู้
แล้วใครเป็นกัปตันอ่ะ
พี่ฟอค่ะ
ว้าว
แต่ว่ายังไม่ครบมีแค่สิบสี่เอ้ยสิบสองคน ขาดสี่คน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรากำลังเฟ้นหาสี่คนสุดท้าย สนใจไหมสนใจไหมพี่
สนใจสนใจ
เฮ้ยเอาละ
รบกวนติดต่อมาอีกทีหลังใหม่
เจอแน่เอลทีมสี
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.